I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ PSG ปารีสแซงต์แชร์แมงติดต่อหาโมฮาเหม็ดซาลาห์โดยตรงว่าสนใจย้ายมาอยู่ดรีมทีมของพวกเขาในฤดูกาลหน้าหรือไม่สโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับสโมสรยักษ์ใหญ่ศึกลีกเอิงฝรั่งเศสได้ทำการติดต่อโดยตรงกับโมฮาเหม็ดซาลาห์สตาร์ดังของลิเวอร์พูลว่าสนใจที่จะย้ายมาร่วมทีมของพวกเขาหรือไม่ในฤดูกาลหน้าและเขาจะเป็นตัวแทนที่มีศักยภาพของคีเลียนเอ็มบัปเป้ที่มีความชัดเจนแล้วว่ากองหน้ารายนี้ต้องการย้ายออกจาก PSG ในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้เป็นที่แน่นอนแล้ว ในตอนนี้นะครับสัญญาของคีเลียนเอ็มบัปเป้กำลังเข้าสู่ช่วงปีสุดท้ายกับทาง PSG และตอนนี้ทางเอ็มบัปเป้ก็ได้ออกมายืนยันชัดเจนแล้วว่าต้องการย้ายออกจากปารีสแซงต์แชร์แมงเป็นที่แน่นอนแล้วในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้ซึ่งนั่นทำให้ตอนนี้ทาง PSG ไม่มีทางเลือกอื่นอีกแล้วนอกจากจะต้องขายกองหน้าในวัย ยี่สิบสอง ปีรายนี้ออกจากทีมและซื้อผู้เล่นระดับโลกคนใหม่เข้าสู่ทีมซึ่งทางปารีสแซงต์แชร์แมงได้เลือกแล้วว่าเป็นโมฮาเหม็ดซาลาห์คือนักเตะที่เหมาะสมกับการมารับช่วงต่อจากคีเลียนเอ็มบัปเป้ในฤดูกาลหน้าโดยล่าสุดนะครับทางเลอปาริเซียงสื่อชื่อดังก็มีความน่าเชื่อถือในฝรั่งเศสก็ได้ออกมาตีข่าวว่าในตอนนี้ทางสโมสร PSG ได้ติดต่อโดยตรงไปหาโมฮาเหม็ดซาลาห์และมีการพูดคุยสอบถามเบื้องต้นไปแล้วนะครับว่าตัวของซาลาห์นั้นสนใจที่จะย้ายมาร่วมทีม PSG ในฤดูกาลหน้านี้หรือไม่โดยทาง PSG ได้กางแผนงานที่น่าทึ่งให้กับโมซาลาห์ได้ทราบด้วยว่าตอนนี้ทีมดังแห่งกรุงปารีสกำลังมีแผนการสร้างดรีมทีมในฝันด้วยการที่เตรียมจะดึงตัวลีโอเนลเมสซี่จากบาร์เซโลนาและโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้กองหน้าจอมถล่มประตูของบาเยิร์นมิวนิกมาร่วมทีมให้ได้ในฤดูกาลหน้าและสำหรับโมฮาเหม็ดซาลาห์นะครับนั้นทาง PSG ก็ได้แจ้งให้เจ้าตัวได้ทราบโดยตรงเลยว่าเขาจะเป็นนักเตะคนสำคัญที่ทาง PSG จะดึงตัวมาร่วมทีมให้ได้เพื่อให้โปรเจกต์ของพวกเขานั้นสมบูรณ์แบบ โดยทาง PSG นั้นต้องการดึงตัวลีโอเนลเมสซี่โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้และซาลาห์ มาผนึกกำลังเป็นแนวรุกในฝันที่ทุกทีมในยุโรปต้องเกรงกลัวและพร้อมผนึกกำลังกับเนย์ม่าร์กองหน้าตัวเก่งของทีมที่เพิ่งต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมมุมไบจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า เมื่อสัปดาห์ที่แล้วและตอนนี้ยังไม่มีการตอบรับจากโมฮาเหม็ดซาลาห์แต่อย่างใดว่าสนใจที่ย้ายมาร่วมทีม PSG ปารีสแซงต์แชร์แมงหรือไม่หลังจบฤดูกาลนี้แต่ถึงอย่างนั้นก็เชื่อได้ว่าทาง PSG พร้อมทุ่มค่าเหนื่อยที่เป็นจำนวนเงินที่ลิเวอร์พูลไม่สามารถจ่ายให้กับโมฮาเหม็ดซาลาห์ได้ในตอนนี้อย่างแน่นอนดังนั้นหลังจบฤดูกาลนี้น่าจะเป็นช่วงเวลาที่สำคัญสำหรับอนาคตของโมซาลาห์เพราะทางเอ็มบัปเป้ยืนยันแล้วว่าจะย้ายออกจากทีมและทางปารีสแซงต์แชร์แมงจำเป็นจะต้องหากองหน้าคนใหม่เข้ามาแทนที่การจากไปของเอ็มบัปเป้แบบด่วนที่สุด Thiago เล่าถึงช่วงเวลาหลังจากที่อลิสันเบเกอร์ทำประตูให้กับลิเวอร์พูลในช่วงทดเวลาบาดเจ็บมันน่าเหลือเชื่อมาก อลิสันเบเกอร์ผู้รักษาประตูมือหนึ่งของลิเวอร์พูลยังคงทำให้ทีมสามารถรักษาคุณสมบัติการลุ้นพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าได้อย่างเหนียวแน่นหลังจากที่อลิสันเบเกอร์โกงความตายให้กับลิเวอร์พูลด้วยการโหม่งประตูชัยกับทีมได้ในนาทีที่ เก้าสิบบวกห้า ทำให้ลิเวอร์พูลเก็บสามคะแนนออกมาจากถิ่นเดอะฮอลทรอลได้อย่างน่าเหลือเชื่อ โดยหลังจบเกม Thiago อัลคันตาราก็ได้ออกมาเปิดเผยคำพูดของเขาในอารมณ์สุดช็อกที่ยิ่งกว่าการคว้าแชมป์ลีกเมื่อได้เห็นอลิสันเบเกอร์ทำประตูชัยให้กับลิเวอร์พูลเหนือเวสต์บรอมวิชอัลเบียนในช่วงชี้เป็นชี้ตายของทีมไว้ว่า ผมแทบไม่อยากจะเชื่อสายตาของตัวเองเลยและผมก็รู้ดีว่าการเตะมุมของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ในช่วงนาทีสุดท้ายของเกมนั้นคือโอกาสของทีมที่ชี้เป็นชี้ตายว่าเราจะสามารถคว้าคะแนนและไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าได้หรือไม่ซึ่งตัวผมนั้นก็มีความคิดเหมือนกับนักเตะคนอื่นๆภายในทีมที่ทุกคนต้องรู้ว่าต้องการที่จะทำประตูให้ได้แม้เวลากำลังจะหมดลงแล้วก็ตามที่ ในเกมนี้นะนักเตะทุกคนพยายามอย่างเต็มที่ที่จะเอาชนะเวสต์บรอมวิชให้ได้ในเกมนี้และมันเป็นเกมที่ยากเพราะเรามาที่สนามแห่งนี้ด้วยความกดดันว่าเราต้องชนะให้ได้เท่านั้นและเกมนี้เรามีโอกาสยิงประตูมากมายแต่เราก็ใช้โอกาสเปลืองและทำประตูไม่ได้และการที่เราถูกยิงนำไปก่อนในช่วงต้นครึ่งแรกนั้นก็ยิ่งทำให้ทุกคนนั้นรู้สึกกดดันมากยิ่งขึ้นโดยในช่วงท้ายเกมในจังหวะที่อาลีทำสิ่งมหัศจรรย์ให้เกิดขึ้นได้นั้นมันเป็นความรู้สึกที่ตัวของผมไม่เคยพบเจอมาก่อนในอาชีพการค้าแข้งโดยที่ผ่านมาผมอยู่กับทีมที่แข็งแกร่งและคว้าแชมป์ได้โดยตลอดมันจึงทำให้ผมไม่มีความรู้สึกร่วมมากนักในอดีตที่ผ่านมาเพราะในชีวิตนี้ผมยังไม่เคยอยู่ในทีมที่มีผู้รักษาประตูทำประตูให้กับทีมได้และเป็นประตูชี้ขาดในช่วงวินาทีสุดท้ายทำให้ทีมคว้าสามแต้ม ผมเคยอยู่ในทีมที่ยอดเยี่ยมมามากมายพร้อมกับกองหน้าที่ยอดเยี่ยมระดับโลกแต่ผมก็ไม่เคยเห็นลูกโหม่งที่มีคุณภาพและการกะจังหวะการโหม่งการทำประตูอันยอดเยี่ยมเหมือนกับอาลีทำได้ผมไม่เคยเห็นอะไรแบบนั้นและก็ไม่เคยเห็นผู้รักษาประตูทำประตูแบบนั้นได้และการที่ผมได้อยู่ในทีมที่มีโมเมนตัมโกงความตายแบบนี้มันทำให้อารมณ์ของผมระเบิดออกมาจากการที่มีส่วนร่วมกับเกมนี้มันเหลือเชื่อมากนักเตะทุกคนภายในทีมก็เหลือเชื่อว่าอาลีจะทำได้และตัวผมก็ตะโกนออกมาอย่างสุดเสียงอย่างผู้ชนะและปลดปล่อยอารมณ์การดีใจพร้อมกับเพื่อนนักเตะทุกคนที่เข้าไปโอบกอดอาลีและผมจะจดจำความสุดยอดของเกมนี้ไปตลอดชีวิตแต่มันจะสมบูรณ์แบบกว่านี้ถ้าเกมเมื่อค่ำคืนนั้นเราเล่นต่อหน้าแฟนบอลของเราเอง ตอนนี้เป้าหมายของเราก็คือการคว้าอันดับที่สี่ให้ได้ในฤดูกาลหน้าและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคือเป้าหมายสำคัญของเราที่จะต้องทำมันให้ได้ดังนั้นประตูชัยในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนั้นคือการคืนชีพให้กับพวกเราและทำให้เรามีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นว่าจะสามารถเอาชนะคู่แข่งได้อีกสองนัดที่เหลือของฤดูกาล Thiago กล่าวทิ้งท้าย ฟานไดเผยยึดใครเป็นไอดอลในการข่มขวัญคู่แข่งยึดใครเป็นแบบอย่างเวอร์กิล ฟานไดนะครับประกันหลังลิเวอร์พูลระบุตนพยายามทำให้คู่ต่อสู้เสียขวัญด้วยการทำให้คนเหล่านั้นคิดว่าตนสามารถจัดการกับพวกเขาได้แบบง่ายๆเหมือนที่โรเจอร์เฟเดอเรอร์ทำทั้งทั้งที่จริงแล้วการดวลกับกองหน้าคนต่างๆมันไม่ใช่งานหมูเลยโดยบอกว่าการข่มขวัญคู่แข่งไม่จำเป็นจะต้องมาจากการไล่เตะหรือไปพูดสบถใส่อีกฝ่ายเลยนะครับ เวอร์กิล ฟานไดนะครับกองหลังคนเก่งของสโมสรลิเวอร์พูลยอดสโมสรแห่งศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษกล่าวว่าตนยึดเอาโรเจอร์เฟเดอเรอร์นักเทนนิสคนดังเป็นแบบอย่างในการพยายามข่มขวัญคู่แข่งด้วยการทำให้คู่แข่งหรือคู่ต่อสู้เกิดความคิดว่าตนสามารถรับมือกับพวกเขาได้ง่ายๆแม้ว่าที่จริงแล้วมันจะเป็นงานหินก็ตามฟานไดได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในกองหลังที่เก่งที่สุดของวงการฟุตบอลในปัจจุบันซึ่งการที่ฤดูกาลนี้เขาได้รับบาดเจ็บอย่างรุนแรงจนต้องพักยาวส่งผลเสียกับลิเวอร์พูลอย่างมากจนทำให้หงส์แดงต้องลุ้น ชิงตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในช่วงโค้งสุดท้ายของซีซั่น บางหลังชาวฮอลแลนด์เปิดเผยว่าบางคำพูดเป็นในนะครับว่าผมทำให้เกมนั้นมันดูง่าย แต่เชื่อผมเถอะว่าที่จริงแล้วทุกเกมมันหินสุดๆเราต้องรับมือกับกองหน้าระดับโลกที่มีร่างกายแข็งแกร่งมากๆและผมไม่เคยคิดว่านี่เป็นงานง่ายเลย แต่ผมก็อาจจะอยากให้คู่แข่งคิดว่าแบบนั้นนะหมายถึงอยากให้คู่แข่งคิดว่าตนสามารถรับมือกับคู่แข่งได้แบบไม่ยากเย็นนักเพื่อทำให้คู่แข่งรู้สึกเสียขวัญลองดูโรเจอร์เฟเดอเรอร์เป็นตัวอย่างก็ได้ถ้าคุณได้ดูวิธีการเล่นเทนนิสของเขาแล้วแล้วก็คุณก็จะเกิดความคิดว่าเขาไม่ต้องออกแรงให้เหนื่อยเลยซึ่งนั่นจะส่งผลให้คู่แข่งของเขาเกิดความกลัวในใจขึ้นมาพวกเขาคิดว่าเขาไม่ต้องพยายามทำอะไรมากนักพอโดนถามว่าเฟเดอเรอร์เป็นแบบอย่างของเขาในเรื่องนี้หรือไม่ฟานไดก็ตอบว่าบางครั้งผมก็คิดอย่างนั้นแหละผมพยายามจะทำให้คู่ต่อสู้เสียขวัญจากการพยายามทำให้พวกเขาคิดว่าพวกเขาจำเป็นจะต้องยกระดับฟอร์มการเล่นของตัวเองให้ได้อยากจะเล่นให้ดีหรืออยากทำประตูให้ได้ในวันนี้ผมไม่ได้อยากทำให้พวกเขากลัวจากการไปพูดข่มขวัญพวกเขาหรือจากการไปไล่เตะพวกเขาใช่คุณต้องมีความมั่นใจในความสามารถของตัวเองไม่อย่างนั้นคนอื่นจะเอาชนะคุณได้ง่ายๆมันมีหลายทางที่จะทำให้ชนะคุณไม่จำเป็นจะต้องไปไล่หวดหรือพูดคำหยาบใส่คู่ต่อสู้หรอกนะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมครับ